โอเคเอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม Deltarket นะครับก็ในวันนี้นะครับผมจะมาสอนทำตัวอักษรใน Photoshop นะครับที่มันมีเงาตกกระทบอะไรประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับอย่างแรกนะครับเราก็ต้องมีเทคก่อนนะครับซึ่งเราจะมาพิมพ์กันเอาเป็นคำว่า นี่เลยเป็นคำนี้เลย แล้วก็เลือกสีที่เราต้องการนะครับผมอยากได้ประมาณสีฟ้าเข้มๆหน่อยแล้วกันประมาณนี้แหละนะครับผม แล้วก็เราก็กด Ctrl T เพื่อขยายนะครับ นี่เราก็ได้มาแล้วคำว่าอะไรกันนะครับ ซึ่งการที่จะทำเงาตกกระทบเนี่ยมันทำได้ 2 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือการที่ เรา Copy นะครับ กด Ctrl J มันก็จะ Copy มานะครับ เรา Copy มาแล้วให้เราเปลี่ยนสีเป็นสีที่เข้มกว่านะครับผม ก็ประมาณว่าเข้มกว่า เอาตามที่เราพอใจนะครับ แต่ว่าเข้มกว่านะครับ นี่พอได้แบบนี้แล้วเราก็เลื่อนให้ layer มันไปอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วเราก็กดไอ้ตรงลูกศรนะครับ ไอ้ลูกศรขึ้นขึ้นลงลงอะไรแถวแถวข้างขวาของคีย์บอร์ดนะครับ นี่กดลงไปนะครับ นี่มันก็จะได้เป็นเงานะครับ อันนี้คือเงาตกกระทบนะ อันนี้คือเงาตกกระทบมาจากทางแบบทางซ้ายนะครับ มันก็จะเป็นเงาข้างขวาใช่ปะ แล้วถ้าเราอยากได้เงาข้างซ้ายนะครับ นี่มันก็ทำได้นะครับ ซึ่งอันนี้มันสามารถที่จะ control เองได้เลยนะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการที่เราเลือก layer ของ text ของเรานะครับ แล้วก็ไปที่แท็บ Effect นะครับ แล้วก็กดไปที่ Drop Shadow นะครับ ซึ่ง Drop Shadow เนี่ย Quality น่าจะปรับเป็นประมาณ 100 ไปเลยนะครับ แล้วก็ตรง Distance ก็ อันนี้ก็คือปรับตามที่ใจเราต้องการนะครับ แบบว่าอยากได้แบบไหนนะครับ ส่วนสีก็เอาเป็นสีโทนนี้อยู่ดีนะครับ เอาเป็นสีโทนใกล้ๆเคียงกันก็ได้นะครับ แล้วก็ให้มันเข้มกว่านะครับ แล้วก็ปรับขอบให้มันคมนะฮะ Size โอเคแบบขอบให้มันคมเสร็จแล้ว ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะได้ตัวอักษรที่เป็นเงาที่ค่อนข้าง เหมือนเมื่อกี้นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะฮะ นี่ ประมาณ 119 120 อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะได้เงาไปทางขวา ซึ่งอันนี้ก็คือวิธีของ drop shadow นะครับผม โอเค ขั้นต่อไปนะครับ ถ้าเราอยากให้ตัวอักษรเนี่ยมันมีเงาแบบ เงา เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะ เราสร้าง layer มาอีก layer หนึ่งก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะได้แบบไม่รวมกับ layer ของตัวอักษรของเรานะครับ อันนี้ก็ปรับขนาดตามที่ใจต้องการเลย สมมุติเอาจะขนาดนี้นะครับ เงาที่ผมจะมาทำให้ดูก็คือเงาแบบนี้นะครับ เป็นเงาแบบเหมือนแอปเปิลน่ะนะฮะ มันจะแบบสะท้อนแล้วก็มีคล้ายๆตัว i แล้วก็จุดอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเงา เขาเรียกว่าเงาอะไรวะ เงาสะท้อนอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับ ก็เนี่ยให้เราเลือกไปที่ อุปกรณ์นะครับ เครื่องมือ brush tool นะครับ แล้วให้เราเนี่ยสร้าง layer ใหม่นะครับผม แล้วก็มากดที่ตัวอักษรแล้วก็เขียนไปได้เลยนะครับ เขียนไม่สวยก็กด Ctrl Z เพื่อย้อนกลับแล้วก็มาเขียนใหม่ แล้วก็วน loop ไปอย่างนั้นนะฮะ พอสมมติเราได้ตามที่ใจเราต้องการแล้วเราก็ไปอันต่อไปนะครับ คือเงาเนี่ยเราต้องพยายามทำให้มันดูเป็นมุมเดียวกันอะไรประมาณนั้นนะฮะ มันถึงจะแบบ สมในแล้วก็สวยนะครับ โอเค อันนี้ผมทำคร่าวๆนะครับผม แล้วก็อันนี้อยู่ตรงนี้จุดไป แล้วก็ลากลงไปนะครับ ถ้าอยากให้มันลากได้สวยๆแบบค่อยๆลากแบบเนี่ยให้มันค่อยๆลากอย่างเงี้ย ให้ทุกคนนะครับเปิดไปที่ smooth นะครับเป็น 100% เลยก็ได้นะครับ มันจะแบบควบคุมได้ค่อนข้างง่ายนะครับถ้าผมปิดนะครับ มันก็จะเขียนแบบ มันก็จะแบบเขียนไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันจะแบบเวลาเราลากด้วยเมาส์นะครับ มันจะยากกว่าที่เรามานั่งเขียนด้วยมือนะครับ ผมก็เลยชอบที่จะเปิด smooth นะครับ เพื่อให้เราสามารถ control ได้นะครับ เนี่ยผมสามารถ control ความ smooth ของมันได้นะครับผม โอเค อันนี้ผิดนะครับ ต้องไปทำเงาตรงนี้ นี่นะครับผม ตัวอักษรภาษาไทยของเราเนี่ยมันมี 2 อันอย่างนี้ เราก็ทำไป 2 ด้านได้เลยนะครับ เนี่ยสมมุติอันนี้มี 2 ด้านท่านผู้ชมก็สามารถที่จะทำไป 2 ด้านได้เลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ การทำเงาสะท้อนนะครับ สังเกตได้ว่ามันจะดูสวยมากขึ้น ถ้าไม่นับว่าผมทำขี้เหร่นะ มันก็ถ้ามองไปมองมามันก็สวยดีนะครับ แต่ว่าถ้าทำแบบตั้งใจก็คือจะสวยกว่านี้เยอะเลยนะครับ มันจะดูเป็นแบบตัวอักษรที่ดูมีรายละเอียด แล้วก็มี texture ความน่าสนใจที่มากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างต่อไปที่ผมจะมาสอนนะครับ ก็คือการทำเงาแบบตัดครึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะ โอเค นี่นะครับผม แล้วเราก็วางตามที่ใจเราต้องการได้เลยนะครับ สมมุติผมอยากทำให้มันสวยๆ นี่ประมาณนี้นะครับ ผมก็ตั้งให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะได้ใกล้ๆเคียงกันนะครับ มันจะได้เป็นแบบครึ่งๆพอดีนะครับ ทีนี้ให้เรามาเลือกที่ตัวนี้ครับผม Gradient Tool นะครับ ก็มันถ้าท่านผู้ชมไม่เห็น Gradient Tool มันก็จะอยู่ใน Paint Bucket Tool หรือว่าถังสีอีกทีนะครับ กดคลิกขวาแล้วก็มากดที่ Gradient Tool ได้เลยนะครับผม ให้เราเลือกสีข้างบนนะครับ สีข้างบนเนี่ยจะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ ที่มันเข้ากันกับสีที่เราทำเทคนะครับ สมมุติผมอยากได้สีขาวนะครับ ก็สร้าง layer มาอีก layer หนึ่งนะครับ layer ที่เราใช้เนี่ยมันต้องเป็น layer ที่อยู่ข้างบนเทคนะครับ นี่นะครับ เทคอยู่ข้างล่าง แล้วก็ layer อันนี้อันใหม่อยู่ข้างบนนะครับ ให้เรานะครับลากมาเลยนะครับ ลากมา พอเราลากมาเนี่ยจะสังเกตได้ว่าข้างตรงที่เรา make selection เอาไว้นะครับ เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นขาวๆมากกว่าเดิมนะฮะ แล้วก็ให้เราทำไปจนกว่าเราจะพอใจนะครับว่าอยากได้ตรงนี้ขาวเยอะขาวน้อยอะไรประมาณนี้นะครับ สมมุติผมพอใจประมาณนี้นะครับ พอได้แล้วให้เรานะครับ กดคลิกขวาที่ layer ที่เราสร้างมาอยู่บน text นะฮะ ให้เรานะครับกดไปที่ create clipping mask นะครับผม นี่เพียงแค่นี้นะครับ text เราก็จะเป็นแบบเหมือนเงานะฮะ เงาตัดครึ่งแล้วนะครับผม มันก็จะเพิ่มแสงสี หรือว่าเพิ่ม texture ให้กับงานของเราตัว text ของเรามากขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเรานะครับอยากได้ตัว text ที่ดูจะมีอะไรมากกว่านี้ ผมก็จะลองสอนเทคนิคนี้ให้อีกทีนะฮะ เดี๋ยวผมขอหาพื้นหลังสีเข้มๆก่อนนะครับผม สีที่มันตัดกัน สีแดงไปเลยแล้วกัน น่าจะตัดกันอยู่ แล้วก็ไปที่พื้นหลังแล้วก็ลงมาเลย โอเค เมื่อเราเพิ่มสีมาแล้วนะครับ ทำไมเงามันเป็นสีดำวะ อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะฮะ คือผมก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าทำไมมันถึงเป็นสีดำนะ แต่ว่าเราจะมาดูวิธีการที่ น่าจะทำให้เทคมันดูสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือการที่เราเพิ่ม stroke หรือว่ากรอบลงไปในเทคของเรานะครับสมมุติผมเพิ่มขอบสีดำไปนี่แล้วมันก็จะดูแบบ เหมือนมันเป็นแบบมันมีขอบมากขึ้นนะครับ อะไรประมาณนั้น แต่คือถ้าขอบมันเนี่ยขอบกับเงามันจะดูไม่สัมพันธ์กันนะครับ ก็ เราลองเอาเงาออกนะครับ แล้วก็เรามาดูวิธีต่อไปกันนะครับ วิธีต่อไปของผมก็คือกด Ctrl Alternate แล้วก็ลูกศรนะครับ นี่แล้วก็กดไปสัก หน่อยๆนะฮะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เลื่อนไอเงาของ เอ้ย ผมกดผิด แล้วให้เราเลื่อนไอเงาของเราเนี่ยมาให้มันตรงกันนะครับ ตรงกับที่เราทำไว้ในอดีตเมื่อกี้นะ นี่นะครับก็คือวิธีการทำเทคที่เหมือนในปกคลิปก่อนๆหน้าประมาณ 2-3 คลิปของผมนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เลื่อนปรับเลื่อนขึ้นมาโดยกดลูกศรขึ้นได้นะครับ นี่นะครับก็จะได้ประมาณนี้ คือถ้าเราอยากให้มันมีกรอบอีกชั้นหนึ่งนะครับ ให้เราเลื่อนลงไปตั้งแต่อันแรกเลยนะฮะ ซึ่งเวลาเรากด Ctrl Alternate แล้วก็กดลูกศรขึ้นลงอะไรซ้ายขวาซ้ายขวาอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะ copy text ขึ้นไปเรื่อยๆ ให้เรากด Shift ค้างไว้นะครับ แต่ว่าก่อนจะกด Shift ให้เราไปกดอันแรกก่อนนะ กด layer text อันแรกนะครับ แล้วก็กด Shift ค้างไว้ แล้วก็กดเลื่อนมาจนถึง layer 2นะครับ กด Ctrl G เพื่อจะเป็นการรวมกลุ่มหรือว่าให้ text เนี่ยมันอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ แล้วเวลาเราเคลื่อนย้ายเนี่ยเราสามารถที่จะกด Ctrl T เพื่อเคลื่อนย้ายได้ทั้งอันเลยนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปให้เรากด Effect แล้วก็ Stroke นะครับสังเกตได้ว่ามันจะมีแบบ text แบบ stroke ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งให้เราปรับเป็นสีขาวนะครับ มันก็จะได้ดูเป็นมิติที่ รู้สึกจะดีมากยิ่งขึ้นนะฮะ แต่ว่าคือปัญหาตอนเนี้ย เราก็ตรงนี้มันจะเป็นแบบขีดไปเลยใช่ปะมันจะเป็นตรงๆอ่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่ stroke มันจะเดี๋ยวผมปิด stroke ก่อนนะปึ๊บเนี่ยสังเกตได้ว่าตรงนี้มันจะโค้งมนนะฮะ พอผมเปิด stroke ตรงนี้จะเหลี่ยมไปเลย ซึ่งวิธีแก้ของผมนะครับก็คือการที่แยกกรุ๊ปออกมาก่อนนะครับ แต่ว่าวิธีนี้มันเป็นวิธีที่สิ้นคิดอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นการรวมเป็นรูปภาพหนึ่งรูป ซึ่งเราจะไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้วนะครับ คือสำหรับใครที่มีวิธีที่ดีกว่าก็โอเคนะครับ แต่ว่าคือผมรู้ว่าวิธีของผมมันเป็นประมาณนี้นะฮะ คือต้องเช็คให้ดีก่อนที่จะทำนะครับ วิธีที่ผมทำก็คือการที่เรารวมกลุ่มไปเลย คือการที่เรารวมทั้งหมดนี้เป็นรูปภาพก็คือการกด Ctrl E นะครับ มันก็จะรวมเป็นรูปภาพเดียวกันนะฮะ เนี่ยรูปภาพเดียวกันเลยนะครับ โอเค ผมขอรวม layer หนึ่งเป็นรูปภาพเดียวกันด้วย นี่นะมันก็จะเป็นรูปภาพเดียวกันไปเลยนะครับ ซึ่งใครที่จะ ทำเนี่ยก็ต้องดูดีๆว่าเราจะแก้ไขอะไรอีกหรือเปล่า คือถ้าเราไม่แก้ไขเราก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องแก้ไขเนี่ยคือทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขอะไรมันได้นะครับผม โอเค ทีนี้เราก็ลองเพิ่ม stroke นะครับ ว่ามันจะเหลี่ยมหรือเปล่า นี่นะครับผมสังเกตได้ว่าพอเรารวมเป็นรูปภาพมันก็จะไม่เหลี่ยมแล้วนะครับ มันก็จะโค้งมนไปเลย แล้วก็เราจะมาสังเกตอีกว่าคือในตัวเทคของเรามันยังมีเป็นช่องว่างสีแดงนะครับ เนี่ยช่องว่างสีแดงคือถ้ามันไปขัดหูขัดตานะครับ เราก็สามารถที่จะ ให้เราสร้างมาอีก layer หนึ่งนะฮะ แล้วเราก็ใช้เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ระบายทับไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอปิด smooth ก่อนนะ แล้วเราก็สามารถที่จะระบายทับไปได้เลยนะครับ จะสังเกตว่าคือเทคเนี่ยมันจะเหมือนเป็นแบบเป็นพื้นหลังที่ไม่มีรอยช่องโหว่อะไรประมาณนี้นะครับ มันจะทำให้อาจจะดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับผม นี่แล้วเราก็ระบายทับไปเลยนะครับ อันไหนที่มีแล้วก็สามารถที่จะระบายทับไปได้เลยนะครับผม โอเคสำหรับช่องที่เป็นแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่คนนะครับว่าจะทำหรือเปล่านะครับ ถ้าทำมันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็อันนี้ก็ต้องตัดสินใจเอาเองนะครับว่าแล้วแต่สะดวกนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ โอเค น่าจะหมดแล้วแฮะ หมดแล้วแหละนะครับ นี่พอเราอุดช่องที่เป็นรูโหว่เมื่อกี้นะครับ มันก็จะดูดีมากยิ่งขึ้นนะ ผมคิดว่านะสำหรับตัวผมมันก็ดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค เมื่อได้ประมาณนี้แล้วก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับการทำวิธีสวยๆ ง่ายๆนะครับสำหรับ Photoshop นะ ก็เดี๋ยวจะมีวิธีมาสอน เดี๋ยวผมก็จะมาสอนเรื่อยๆนะครับผม โอเคนะครับ ก็สำหรับการสอนทำเทคในวันนี้ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้ามีวิธีอะไรดีๆมาสอน ผมก็จะมาสอนอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
What is on your mind? I think it's time to speak.